อย่ามองข้ามคำเตือนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังกลับมาดุเดือดอีกครั้งและมีโอกาสจริงๆที่จะท้าทายแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่าพวกเขาจะทำได้จริง ลองมาดูกันว่าทำไมทีม ปีศาจแดง ถึงกลายเป็นคู่แข่งที่น่าจับตาหลังจากที่กุนซืออย่างรูเบน อโมริมพาทีมฟื้นฟูฟอร์มอย่างน่าประทับใจจนชนะไบรตัน สี่ถึงสอง ในบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดและคว้าชัย สาม เกมติดต่อกันได้ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ หก ในตารางลีกพร้อม สิบหก คะแนนจาก เก้า นัดแรกแม้จะตามหลังจากฝูงอย่างอาร์เซนอลถึง หก คะแนนแต่ฤดูกาลยังยาวไกลแล พนี่คือ ห้า เหตุผลหลักที่ทำให้แฟนบอลเริ่มฝันถึงการกลับมาของยุคทองอีกครั้งตั้งแต่การไม่ต้องแบกรับภาระยุโรปไปจนถึงฟอร์มเหล็กของนักเตะคนสำคัญอย่างมาไตเดอ ลิกต์และเซนเนอร์ลัมเมน แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจขึ้นแมนยูในฤดูกาลนี้ไม่ได้แค่ฟอร์มดีแต่ยังมีข้อได้เปรียบที่คนส่วนใหญ่มองข้ามมาดูกันทีละข้อเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเหมือนกับการอธิบายให้เพื่อนรักฟุตบอลที่อาจไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ ไม่มีภาระการแข่งขันในฟุตบอลถ้วยยุโรป ก่อนอื่นมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าไร้เกมยุโรปซึ่งสำหรับทีมฟุตบอลระดับแมนยูมันเป็นข้อได้เปรียบใหญ่หลวงเพราะฤดูกาลนี้พวกเขาไม่ต้องแบ่งเวลาและพลังงานกับการเล่นในฟุตบอลยุโรปถ้วยต่างๆเช่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรปาลีกที่มักจะทำให้ทีมเหนื่อยล้าและเสี่ยงบาดเจ็บนอกจากนี้แมนยูยังตกรอบคาราบาวคัพไปเร็วๆทำให้ทีมสามารถทุ่มเทความสนใจและการฝึกซ้อมเต็มที่กับเกมพรีเมียร์ลีกได้อย่างไม่ขาดสายเหมือนกับทีมอย่างลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเชลซีที่ต้องแบ่งสรรพลังไปกับการพาทีมผ่านรอ บางต่างในยุโรปซึ่งบางทีก็ทำให้ฟอร์มลีกตกต่ำลงตัวอย่างเช่นในฤดูกาลก่อนๆทีมที่มีภาระยุโรปมักจะเสียคะแนนในลีกเพราะนักเตะหลักไม่อยู่ในสภาพพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสำหรับแมนยูฤดูกาลนี้มันเหมือนกับการได้วิ่งมาราธอนโดยไม่ต้องแบกเป้บ่าหนักๆทำให้มีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้มากขึ้น ไบรอัน เอ็มเบอโม่ comeback อย่างน่าประทับใจ ต่อมาคือการมาของไบรอัน เอ็มเบอโม่ปีกทีมชาติแคเมรูนที่ถูกซื้อมาจากเบรนท์ฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวสูงถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์ประมาณ สองพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาท บวก add-on อีก หก ล้านปอนด์ประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท และมันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ ในฤดูกาลนี้เอ็มเบอโมยิงไปแล้ว สี่ ประตูและทำแอสซิสต์หนึ่งครั้งในลีกรวมถึงการประสานงานได้อย่างลงตัวกับอาหมัด ดิยัลโล่ปีกฝั่งขวาที่ทำหน้าที่วิงแบ็กได้ดีเยี่ยมมันเหมือนกับการได้นักเตะที่ไม่แค่ยิงประตูแต่ยังสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างต่อเนื่องสมมติว่าคุณกำลังดูเกมแมน ยูคุณจะเห็นเอ็มเบอโมวิ่งทะลวงแนวรับคู่ต่อสู้ได้อย่างฉลาดทำให้ทีมมีช่วงท้ายเกมที่น่าตื่นเต้นมากขึ้น แน่นอนว่ามันยังเป็นช่วงแรกแต่ฟอร์มแบบนี้ทำให้แฟนบอลเริ่มเชื่อว่าทีมกำลังกลับมาจริงๆและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจโต้แย้งเพราะบางคนอาจมองว่าเอ็มเบอโมเป็นนักเตะที่มีราคาแพงเกินไปสำหรับทีมที่เพิ่งฟื้นฟูแต่หากดูสถิติแล้วมันดูเหมือนการลงทุนที่ฉลาดคุณคิดอย่างไรมันคุ้มค่าหรือไม่สำหรับทีมที่หวังแชมป์ มาเตอุส คุนญ่าเริ่มแสดงพลัง อีกหนึ่งความสดใสคือการที่มาเตอุส คุนญ่ากองหน้าทีมชาติบราซิลซึ่งย้ายมาจากวูฟแฮมตันในช่วงซัมเมอร์กำลังแสดงตัวว่าเป็นนักเตะระดับโลก เขาได้ยิงประตูแรกให้แมนยูในเกมชนะไบรตันและตอนนี้แดนหน้าทั้งไบรอัน เอ็มเบอโม เบนยามินเชตโกและคุนญ่าต่างก็มีชื่อในสถิติประตูแล้วมันช่วยลดความกดดันจากกองหน้าที่เคยขาดความต่อเนื่องและทำให้ทีมมีตัวเลือกมากขึ้นในการบุกโจมตีสรุปง่ายๆคือคุนญ่าเหมือนกับปุ่มรีเซ็ตที่ทำให้แนวรุกของแมนยูใสขึ้นตัวอย่างเช่นในเกมลีกก่อนๆคุณอาจเห็นว่าแดนหน้าขาดการยิงที่แม่ หนะนยำแต่ตอนนี้พวกเขากำลังสร้างความมั่นใจให้ทีมเดินหน้าไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง มาไตเดอ ลิกต์แข็งแกร่งราวกำแพงเหล็ก มาไตเดอ ลิกต์กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบหก ปีกลายเป็นเสาหลักในแนวรับของอโมริมเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในอากาศและภาคพื้นดินทำให้ทีมปลอดภัยขึ้นมากเดอ ลิกต์โดดเด่นในการอ่านเกมและการตัดบอลทำให้คู่ต่อสู้ยากที่จะทะลวงผ่านได้สำหรับผู้เริ่มหัดดูฟุตบอลมันเหมือนกับการมีนักรบที่ปกป้องประตูไม่ให้เสียประตูที่ไม่เสียมักนำไปสู่ชัยชนะและเดอ ลิกต์กำลังเป็นตัวอย่างที่ดีของสิ่งนั้นเขาทำให้แฟนบอลสบายใจมากขึ้นหลังจากฤดูกาลก่อนๆที่แนวรับดูไม่มั่นคง เซนเนอร์ลัมเมนผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้ สุดท้ายคือการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้รักษาประตูจากองเดรโอนาน่าที่เคยก่อผิดพลาดบ่อยครั้งให้กับเซนเนอร์ลัมเมนชาวเบลเยียมที่กลายเป็นมือหนึ่งและช่วยทีมชนะสามเกมติดต่อกันในลีกลัมเมนมีปฏิกิริยาที่รวดเร็วและการเซฟที่มั่นใจทำให้ทีมไม่เสียวซ่านเหมือนก่อนหน้านี้อีกต่อไปมันเป็นเหมือนการได้ฮีโร่ที่ป้องกันประตูได้อย่างไม่มีที่ติและสำหรับทีมที่หวังแชมป์การมีผู้รักษาประตูที่ดีเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เพราะเกมฟุตบอลมักพลิกผันได้เสมอ แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจและอาจเป็นที่ถกเถียงแมนยูในยุคนี้ยังคงเป็นทีมที่แบกประวัติศาสตร์ความล้มเหลวมาหลายปีบางคนอาจว่าไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาจะกลับมาได้อีกในขณะที่คนอื่นๆเชื่อว่ากับการจัดการที่ดีของอโมริมมันเป็นโอกาสทองคุณเห็นด้วยไหมหรือคิดว่ามันเป็นแค่ช่วงฟอร์มชั่วคราวแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณมองแมนยูในฤดูกาลนี้อย่างไรจะกลับมาท้าชิงแชมป์ได้จริงหรือเปล่าและหากได้แชมป์มันจะเปลี่ยนวงการฟุตบอลอังกฤษอย่างไร ที่มาของภาพ รอยเตอร์ส